การฟื้นฟูแขนเป็นอย่างไร เรามาดูกัน ปัจจุบันการฟื้นฟูแขนมีหลายแบบ แต่จะเน้นไปที่การฟื้นฟูระบบสั่งการของระบบประสาท หรือการเรียนรู้ โดยปัจจุบันที่พบมากจะเป็นการฝึกโดยนักกายภาพบำบัดเป็นผู้ทำการฝึก โดยมีวัตถุประสงค์มุ่งเน้นที่การกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหว การฝึกการควบคุมการเคลื่อนไหว และการเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของแขนเป็นต้น และสิ่งสำคัญคือการฝึกที่มีจำนวนครั้งและความถี่ที่มากเพียงพอ เพื่อช่วยกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ของสมองส่วนที่เสียหาย ยิ่งฝึกมาก ยิ่งให้ผลการฟื้นตัวที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามสำหรับการฝึกโดยทั่วไปนั้น อาจทำให้จำนวนครั้งที่ฝึกได้ หรือความถี่ในการฝึกนั้นไม่เพียงพอ ด้วยข้อจำกัดต่างๆ เช่น เรื่องของภาระหน้าที่และระยะเวลาในการฟื้นฟูที่โรงพยาบาลของนักกายภาพบำบัดต่อผู้ป่วยแต่ละรายนั้นมีจำกัด และที่สำคัญ การฝึกโดยทั่วไปนั้นอาจยังไม่สามารถแสดงให้ผู้ป่วยหรือนักกายภาพบำบัดเอง สามารถทราบถึงการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาการภายหลังการฝึกได้อย่างชัดเจนอีกด้วย อีกทั้งในแง่ของช่องว่างอื่นๆของการฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องค่าใช้จ่าย ระยะเวลาการเดินทาง ระยะเวลาการรอคิว เป็นต้น หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ